Richman Shop ร้านเติมเกมถูกเติมไว ผ่อนได้มีเงินคืน เติมได้ 24 ชั่วโมง เติมเกม League of Legends บนเว็บ รับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลด พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุดถึง 10 เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม จ่ายได้หลายช่องทาง แถมเติมได้ทั้งในเว็บไซต์และไลน์เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น
นี่ เขาแฟดไปแล้ว ก็เลยแก๊งง่าย ถ้าไม่ได้แฟดก็อีกเรื่องหนึ่ง ดุงกูดุงกูดุง กูดุงกูดุงกูดุง มุง มานี่มาผมมานี่ อย่าไปอยู่ใกล้พี่ลีซินเนาะมาอยู่ใกล้เรานี่ เมาไฟมันเวลตามอะไรกันอ่ะนั่นน่ะสิ คือผมสงสัยว่า คือต่อให้โดนกดมึงโดนกดอะไรขนาดนั้นน่ะ มันโดนกดเกิน กดเกินในกระเพาะแล้วเนี่ย ไอชิบหายละ ไม่ทัน ได้มันก็มีผิดพลาดกันบ้างแหละคนเรา เล่นอะไรได้ดีทุกรอบขนาดนั้น ระวังเป็นนิ่วนะฮะ กดเกินในกระเพาะ ใช่เหรอกดเกินในกระเพาะมันเกี่ยวกับทางเดินปัสสาวะด้วยเหรอ มันเกี่ยวกับนิ่วด้วยเหรอกดเกินมันก็ต้องเป็นโรคกระเพาะไหม เอาว่ะเวลคอร์สกูยังเดือด กดเกินในกระเพาะปัสสาวะ ได้ครับได้ ถ้าคุณว่างั้นผมก็ว่างั้นแหละ ถึงกับเป็นคำถาม <laughs> การตั้งคำถามในวงการการแพทย์ <laughs> โรคใหม่ค้นพบโดยคนไทยกดเกินในกระเพาะปัสสาวะ ขอดูดหน่อยครับขอผมจับขอผมดูด อย่ามาทะลึ่งเบบี โอเคครับ สวยเกิน ยาโอล่อเก่งครับ ถ้าเมื่อกี้ไม่มียาโอล่อรีฟินก็คงไม่มา เลนกลางเหงาแล้วปะ เลนกลางผมไม่ไปช่วยเลย จะเองตัวเอ เราได้โอเคไปได้เนอะ นึกว่าได้3ตัว ไปบนก็บ่อยก้อนหินเมื่อไหร่จะเกิด No way ไม่มีทาง ก้อนหินก็ยังเป็นก้อนหินตลอดไป ไม่สามารถเอามาทุบดาบได้ ไปล่างต่อดีกว่าผมว่ายาอกเกิดน่าจะมีประโยชน์กว่า น่าจะมีประโยชน์กว่าก้อนหินเกิด เฮ้ยลีซินมา แน่นอน กลับมาเปียไว้ ดูดเลือดหน่อยครับแข่งกันปะล่ะเออ เย่ นี้เราคุมได้ดี โอ้ไปงั้นแหละ น่าจะเข้าจริงๆ คือเวลคอร์สก็เหมือนจะเหงานะแต่จริงๆเขาก็เล่นด้วยตัวเขาเองได้ ไป แข่งกัน เฮ้ยไม่ถึง กาเลนหายไปไหนวะ ที่น่าสงสัยคือการเลนหายไปไหน นี่ไงล่ะ <laughs> ตรงนี้วอล เคลียร์แบบเอ้ย ไม่ได้ขยับหรอกซีซีเป็นล้าน โอ้ รอเล่นได้ป่ะรอเล่นรอเล่นรอเล่นเออ กูหยอกกูหยอก เฮือเหลือหน่อยหนึ่ง เฮือ ไม่กอด ไปสู้ๆ เดี๋ยว ขอที่ เชื่อ ก็รู้แหละว่าผลมันต้องลงเอยแบบประมาณนี้ อ้าว ชีฟแล้ว เวลคอร์สโดนไล่แล้ว วิ่งไปดูแล้ว ปล่อยแม่งไปแล้วกัน เว้นแต่ว่าการเล่นมันจะวนกลับไป นี่ไงจริงด้วย ขอลาดหน่อย ขอบคุณครับ ไม่ได้ตั้งใจลาดมันแรงเอง เฮ้ยคนมาว่ะ คนมาคนมาคนมา ไม่เอาตัวนั้นอะไอ้บ้าถือดาบไม่เอา ยัง ไม่เห็นยังไม่เห็น โอ้ยชิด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 โอ้โห โอเคเลย เฮ้ยต้องแย่งต้องแย่งยังไม่ทัน ไม่น่าสงสัยไม่ได้สงสัยฮะ คือ กะว่าไปแย่งได้ กะว่าแย่งได้เฉยๆไม่ได้สงสัยเลย มันเป็นคำถามที่รู้คำตอบอยู่แล้ว ว่ะ ความหน้าด้านของเรา ความหน้าด้านของเรา ทำให้เรามีชีวิตรอด ชิบหายแล้วเบเบดกับก้อนหิน เบเบดกับก้อนหิน แรงเกิน แม่งไม่มีคำว่าแฟร์ในการเล่น Jungle Carry ไอ้ Jungle KP AP A P G P G อ้าวแล้วเมื่อกี้มันกดทำไมไอ้กด tele ทำไมวะ โอ้ยโอ้โอ้โอ้ เอาไปนะ เกินว่ะ item เร็วก็เกรียนเกิน item เร็วก็แบบว่า damage หมูโคตรคุ้ม โคตรแบบว่า best of the year ปวดแล้ว เย่